สบายดีพี่น้องสบายดีเบอร์สกูสกุคนเนาะสบายดีเขาสู้ส่องเบาหน้า,นาสำหรับตอนแรกมาเนี่หลังจากเลิกเฮดเวียกร่วมเนาะในวัดชลองทํำเฮ้ากะทีกำลังแล้วเังอีกสมือก็แล้วต่อพี่น้องก็ออกมาหน้าเนาะออกมาหน้ามาเบิง่งการอยู่การกินแต่ละมือ ว่าอยู่จังไดกินจังไดเนาะอยู่หน้าการเห็ดยังคงเม่แก่แต่ละมือค่ะติดตามส้มพี่น้องเบองรูพี่น้องจะอีเม่แก,เก่กเจ้าเห็ดอย่างเก่ประคาม <c ười> คือนอนแก,ก <c ười> โอ้ย ไปซักยาบ่ไปเลยอ่าไปกับไปเนาะยังเมื่อยยีบบ่ยังเจ็บบ่เดีนี่เจ็บเจ็บคือแกประคามซะเจ็บคือแกประคามมีแต่เปื่อยประคามเนาะท่านบอให้บเก็บกับบอเลียวเนาะห้าอีด้าวะสันบอเลี่ยวบอเขาบอย่เกียนะเออท่านแต่เกียได้แล้วเจ็บกระเศา ขอ,องนำติดโตเนาะ้องนำติดเทียงพี่นอ้องเจฟทั้งกลุ่นพ่นนะพี่นอ้องกอโทษขออภัยเนะาะคันบอันนี้ขายขายป็ดนรายขายป็นกิโลบอกกิโลละจะคันจะกแยเวขายเป็นหมืมม่นหมื่นละหมื่นละแปดสิบสี่สิบ หมื่นละสี่สิบไม้ไม้ถึงว่าจะก,กิโลว่าหมื่นละสี่สิบไคิดกียจบสองกิโลอ,โอ,โอ้มาค้าก็งมหาได้พดเอาเอา <laughs> เอา <laughs> เนาะนอนทางด้านไม่จอยขับไปหามาค้าบุค้าคิซี่หามาค,คี่บุค,ค้ามาค้ามไม่จอยนะ่ะหามาค้าม โอ้โอ้หาเลยไปขายบออ่ไปขายได้นเนเาะขายเอาเงินเนาะขายเอาเงินพ่อไปซักยาเมืม่อเช้านี่ไปซักอยู่ซุขสลาบ้านเฮาเนาะกะเสียาหาฟันกีบข้าพเจ้าเนี่ยพาไปซักย่างเพื่อนอยากย่างค่ะ สู้สู้ย่างพี่น้องสู้ย่างเตะท่างเขาไปฮะในเตียงเพื่อนนะกับไก่เติบกับอกไก่เห่าไก่ผู้เทาเนาะพี่น้องว่ายังไงกับเพราะย่างกับ <c oughs> ไปฮอดได้ฮอดบอลตังนางเขาพี่น้องสาวหาหาหาสา <c oughs> หลังจากซักยาเลี้ยวบาดนี่ห้ออกมากูนอนก้นเราอะละมือไง เล้วแล้วหวเบาหน้าก็ผสมเบาหน้าก็จับอุ้มเาก็สักง้างๆหลวมึงอย่าอุ้มกูเราอะกูอายคนเราอะโอ้ยเนาะอายบอโอ้ยอย่งคนพ่อพ่อยังโอ้ยโอ้ยเนาะ โอ้ยเขาเขาสิบึกหนาอายุอายุเพิ่นพอดี100ปีพี mm ่น hmm. ้องรอยปีเต็มๆต็กยังย่างได้เนาะแต่ว่าใส่ตัวโซยคือม่คัดเท้าบ่คัดไม่ฮะคัดไม่งอ้จายใหงหงก็ย่างได้บ่ย่างได้โอ้อ้บเจักดบเห็นเนาะบเ่ ยังงี้จะเสียงปากยังงี้เสียงปากแขนเอียงในคอนะหากไม่ปากเปื่อยหากไม่ปากเปื่อยเขี่ยหมากายมาจัก<อ>เป็นยังไะไม่ไอปากแห้งหรืไม่ไม่เจ็บเลือดก็ไงเลือก็ไงก็ฉีก,ก,กอ้อยในขาดเครงโอ้ไม่เจ็เบเจ็บแบบเอาหากไม่มาแขนโอ้เจ็บแห้ง กินกินเพชรบนได้จังนี้มันออกหอดออยู่แต่ในหน้าเนาะอยู่แต่ในหน้าอยู่แต่ในเน้่อยู่แต่ในเพื่อนอยู่่แตในเทียงนี่แหละที่อยู่บนอื่นก็อยู่บนได้ไปบนได้ไปบนได้บ่อยากไปีบ่โอ้ยบ่พูดอยากไปนี่เห็นหมดเลยในใจก็ดีบมเคยไปเคยอยากอยากอีหยัง ในปากนอยากยังขมือ <in the> ่อยากแ่แค่เียปากบอยได้สมมิว่าอยากอยากกินยังโอ้อยากอยากบืได้ยอยากบอบปกเผาอยากแล้วเน่ะลืมเอามาหาซัีเรื่องว่ามันบ่อยากหาลืมบอย่มาอนันด์กลืมเนาะเคลียกเมื่อยแหละลืมให้กูเดิมอ่ เมื่ออื่นค้ำบลืมกบหาบังเทียมันลืมเบอร์พ่นน้ำไล่พ่นน้ำหมากจะเอาแบบระบบลุงปองพี่นอ้อง <c oughs> จังว่าข้าวปูเทียงเนาะปูเทียงปูเนียง,ยงก,กับข้าวกะใส่แบบห่างๆเนะาะอาไส้พันลูกพันคำปัดปัดปวดจะง่ายพี่น้องมาโจกปอกปอกลงนนี้เนาะปัดในมันจะตกลงนนี้เนาะ โอ้ยมือเบาหน้ามีตะปูปัดลงนี่แหละเนพื่อนทมนํามาทมยั้งง่ายแต่ว่าอันตรายแนวเดียวมึงเธอลูกร้านเพิ่นเอาเงินเอาค้ำมามึงเธอป้าไว้ตัที่แล้วมือเพิ่นลูกเาว้าวไปซาว้าไปกระต๊กตามปองก็มีตัวที่ตัวห้างเนาะบอลน,นอนเพิ่นก็อานากรบอลอยู่กลางข้อ,ของทับพิงอยู่กลางนี่ เชิงต้นเสาเชิงต้นเสาอันไม้ไผ่นี่ต้นคอคางคัวนี่ก็คองไม่จ้อยคางซ้ายนี่ก็คองไม่แก้มีห้องหนำติดนี่พี่น้องแม่นบอกไม่ใช่แม่นเบองซ้ายเบื้องควัวเลยอ้าวหันหนา้าไปทางนี้เบื้องซ้ายน้องนี่เบื้องควาวาัวทรายอ่ะก็เบื้องคัวต่ว่าอ่ะก็เบื้องคัวเบื้งทรายของของไม่แก้มแมนบอกเบื้องซ้ายนี่ ไม่เบืองไส้อ่ากระเบื้องไส้ของเม่เกอว่าแม่นบ่แะแมฮะอ๋อของเมเกและเบือบ้องขั้วเบื้องไส้ฮันหันหนามาทั้งนี้ในเบือ้องไส้ฮันหันหนาคือเม่เกในเบือ้บองขั้วแม่นบ่อืมฮะลคลิปนี้ก็บ่บมีอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเล่นว่าหัวกับเม่เก เพราะว่าเพิ่นเจ็บคันบ่หยอกบ่เล่นกับ่ได้เนาะง่อยง่อยเงี้ยอกให้เลาหายก็พอได้หัวบ่หายบ่เฮ็นได้จังเสียหายจ้ะเขาด่าเขาให้เนี่ยเขาโบด่าหรือก็บ่หายไผสิไปด่าเขาก็เสียหมูหรือไปด่าย่านเชียอยู่บ่ฮัว มูหมูตัวหนึ่งกับแพงนี่เนะ 4, 5, าะสี่ห้าพันใช้เงินมาใช้สี่ห้าพันน้าใสวางเที่กินเขาเม่ยังไงางทียงแอเ,เขียดัดข,ขียดม,มาประคามได้คือบุกินเป็นอย่าง Mắt súng, Sùm bao, Sùm ừ. Thấy hết Thấy hết. hết Mẹ chơi hết Mẹ chơi hết Ừ, ừ. là bôi ác Má xuống. Nhạc kinh nhắn sao? À. Thả mi co, Nhạc kinh không kinh thôi, Nhạc kinh nhắn không kinh ông lẽ không? Nhạc xúc nó à, kín, kín กินดิบบ่ได้กินดิบบ่ได้บ่แล้วฟาดทองเมื่ออื่นก็อยากเสียห้ามากินกินปลานิ่นบ่กินบ่ปลานิ่นปลาจังกะเก็บขันแล้วมันสุกกินปลานิ่นเนาะอือมันตัวไมีปลากะปูก็กินได้ดีกนว่ากะปูก็กินอีกกะปูก็กินเขาไมบ่มีมีด้บ่มีกับพวกกิน นเมื่ออื่นพี่น้องเมื่ออื่นตอนเศร้าบ้าหน้า็จะได้พาเพิ่นไปซักยาเส้นเคยเนาะอยู่สุขสราบหแหละทางบ้านชีสว่างเดี๋ยวอ่อนอนี้คอไปอยู่เดีวใรมาเอาได้โดยโดโดบ่มันว่าซักแล้วสิยาดลวยบยานี่นี่ นี่นี่มันเจ็บเขาหน้าห้องนี่มันมันเจ็บแต่ชั้นอันซ้ายบือนี่ยขืดมานี่ขืดมานี่นี่หุ่มอยู่ได้เดียวนี่ยหมอย่าบ้าเออห่มได้เขามาเจ็บให้แห้งนะคือว่าดหัวดาคุดตะคุดตะคือฟันนัดแต่คนหัจักทางเอาไปนะบาเนกาบ้าวหน้ากับซิคอล่าเพียงสามีน้องพี่น้องเนาะแล้วก็ คิดผ่าประกันได้ขอโทษขออภัยเนาะสําหรับคลิปนี้กรบ่มีอย่างายดอกเพราะว่าเมื่อยนะครับหาแนวแกเมื่อยกัหาเว้าม่วงหงมอนก็มีแกเพื่อนเนาะมาหน้าก็สิขอผ่าคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะอย่าไปโศกอย่าไปเศร้านะหาบอนไดมีความสุขกัหาไปโลดแต่ว่าอย่าไปห่าไปด่าอ้าไม่ไงขอสร้างลาปิดคลิปให้แน่ สร้างลาปิดชิปปิดท่ายให้พอนเอาหายมึงดู้พี่น้องทั้งพี่น้องอาราเป็ดีเด้อขน้อยพอนหาเจ้าจับเจ้ารวยหาเจ้าเออนอทรับหายได้จะได้เงินหมื่นนอตื่นหาได้เงินพันไายจะแกวมานนี่โสดโทษทายอย่ามาพานมาให้ชุ้เจ้าชู้มาเบียดเด้อหายชู้เจุาหายชู้เจ้าชุกชะชุกสบาย ให้อยู่ดีมีแห้งมัดเงินให้หั่งให้ไมีให้พวกให้ควงให้ได้เงินก็ได้เด้อเบิดอเท่านานควัเวเฝ้ากันเลยเด้ออ่าสาธุเนาะพี่น้อ,นองเนาะเอาบายนี่ยพี่ขอลาเพียงเฉีๆเด้อพี่น้องบายบังสีบาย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 เนี่ยอ่าบายพี่น้องบายบา,บาย